เห็นไหม สมัยนี้อะไรก็ง่ายๆสั่งการด้วยเสียงแค่นั้นแหละ
มันจะมาทางไหนทางนี้หรือว่าทางนี้
มันจะขึ้นไปก่อนเราถ่ายทั้งขึ้นทั้งลงเลยก็ได้ เราไปอยู่เลนขวาหน่อยก็ได้เดี๋ยวกูดูให้ไป
ถ้าขามา เราก็ถ่ายตรงฝั่งนี้เนาะ
ลิงลงทะเบียนที่อะไรวะหาหมายเนี้ย เดี๋ยวกูดูให้ฝั่งนู้น
ตรงนี้
อ่า
ไม่ได้วะ
ไม่ก็อันนี้ไงถ่ายทั้งขาขึ้นขาลงขาลงก็ไปอยู่ฝั่งนู้นไง
อ่าฮะ
อย่าเซฟรูปก่อนดีกว่า
แต่แดดประมาณนี้ถ่ายแบบโฆษณาได้แล้ว
รถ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 
รถมาวะ
เฮ้ยตายอย่างเดียวตรงนี้ ไปไปเตรียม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  อ๋อหลับปังไงมั้ง
พอตดอย่างดัง
ถอดจุกแล้วก็นี่ไงคือประเด็นเนี่ยที่เราต้องการคือให้ ให้มุมมันลงมาแล้วมึงก็ถ่ายช่วงนี้มันที่เป็นช่วงเข้าโค้งพอดีเว้ยช่วงเฉียงเฉียง
ให้มันแบบเห็น ประมาณ เฮ้ย ประมาณตรงเนี้ยได้ไหม
มามามาเตรียมเลย
มาแล้วมาแล้ว หลุดไปช็อตนึง ช็อตนี้ ช็อตนี้
ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้ โอเค ไปครับรถช่างภาพ เฮ้ยมาเว้ย เชี่ย หรือให้มัน rolling มั่ง ให้มัน rolling
เหลืออะไรอีก อย่างสวย
งามมากไป
ได้เนาะ
ได้ขาขึ้นด้วยไอ้เหี้ยขาลงกูถ่ายใน story อยู่
สวยสวยเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่ เชี่ยงาม
มาใครไปกู
เก๋าสัตว์
ฮะ
ใครไปกู
ทำไม
เอ้าอ๋อมึงซ้อนกันไปเนาะเออโอเคโอเคโอเค
ไปไหน
ก็คุณนึกว่ามึงจะซ้อนกันไปคนหนึ่งไง
ตลกละ
เดี๋ยวกูลองขับไปนู้น ขับไปตรงนู้นเนอะ
ไปไปไปสอนกูก่อนมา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 
โอเค
เราสายขึ้นสักรอบดีกว่า ไม่เทออกไอ้เหี้ย อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูกูว่าถ้ากูทำงานเลยๆอยู่ขุนยวมนี่ได้วันละร้อยละร้อยเนี่ย
เออ ไป
ไป
ขาตั้งโอ้ มึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปขี่พายโน้ตขึ้นขี่แป๊บ
ข้างบนมีเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่มีเหี้ยอะไร
ไปโผล่หนองเขียวโย่ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่หนองเขียว
ใช่บางไป
ไม่แจ่มไม่แจ่มเชียงใหม่
ไอ้อะไรวะ ไอ้นั่นอะ
ก่อนแน่นๆ
หมู่บ้าน ไปหมู่บ้านแล้วปากหมู่บ้านบางแห่ง
ก่อนแน่นๆ
ว่าอากาศ